สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกิน20%หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก 80 กข 21 กข 79
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลย กรมการข้าว
ต้องบอกว่าการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีในการเพาะปลูกนะคะมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ผลผลิตข้าวทั้งด้านปริมาณ และคุณภาพนั้นสูงขึ้นค่ะ ดังนั้นทางกรมการข้าวก็เลยมีเป้าหมายในการผลิต และก็กระจายเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้อย่างพอเพียง แล้วก็ทั่วถึง ส่วนเขาทำอย่างไรบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านแร่ ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันมีนายพรสวรรค์ พานพินิจเป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิก 35 ราย พื้นที่จัดทำแปลงอยู่เขตชลประทาน พื้นที่เต็มศักยภาพ 500 ไร่ จัดทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 จำนวน 500 ไร่ จัดทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนคร
เราอยู่ใน หมู่ที่1นะครับที่อยู่หมู่ที่1ตำบลเล่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นชุมชน ที่มีพื้นที่เหมาะสมในการทำการเกษตรส่วนใหญ่อาชีพจะทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ พื้นที่ทำกินจะได้รับน้ำจากชลประทานน้ำอูนแรกเริ่มเดิมทีก็ทำนาเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับพอมีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวมาอยู่ในพื้นที่นะครับเราก็เริ่ม ทำเมล็ดพันธุ์ให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 นะครับคือตั้งแต่เริ่มก่อตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปีนี้รับโควต้ามาที่500 ไร่ ถ้าคิดเป็นข้าวนะครับคือเป้าหมายการผลิตก็คือที่ข้าวแห้งนะครับตั้งเอาไว้ที่200 ตันนะครับ หลังจากคัดทำความสะอาดแล้วจะส่งคืนให้ศูนย์นะครับตามขบวนการนะครับคือผ่านการคัดกรองคุณภาพตาม มาตรฐานการซื้อคืนที่ศูนย์จะซื้อคืนได้นะครับที่ 187,500 กิโลนะครับ
ทางกลุ่มของเราก็สิเน้นว่า โดยมากสิเป็นข้าวพันธุ์เนาะครับทั้งกลุ่มนี่ทั้งกรมการข้าวก็อนุญาตว่าให้ใช้ เคมีได้เท่าที่จำเป็น แต่ใช้ด้วย ความเหมาะสมนะครับ ใช้ถูกวิธี โดยมากจะเน้นทั้งว่าให้ใส่พวกเชื้อราราเขียวไตรโคเดอร์มาครับซึ่งมันสิเป็นการรักษาข้าวตั้งแต่ยังเล็กไปถึงจนโต ตัวนี้ก็ได้ผลระดับหนึ่งหลังจากเพาะกล้าโดยมากมันจะมี2วิธี นะครับ 1ปักดำด้วยคน2ปักดำด้วยรถ ถ้าปักดำด้วยรถแล้วก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ12หรือ13วันในการเพาะกล้าครับ ก็ต้องถือว่าพ่นได้ครับเมล็ดพันธุ์ก็ได้ครับแช่เม็ดพันธุ์นี่จะดีที่สุด เพราะสิป้องกันโรค ราตั้งแต่ต้นเลย ต่อมาอีกเอาลงใส่วางถาดกล้า พ่นอีกครับอากาศขึ้นหรืออันนี้มันก็มีผลอยู่กระทบกระทั่งกับข้าวเนาะครับ ข้าวของข้าวมะลิเนี่ยโดยมากเขาจะมีภูมิต้านทานอ่อนแอที่สุดครับตามที่เคยปลูกมาก็ต้องเอาลาเขียวตัวนี้เข้ามาแก้ปัญหาครับทั้งกรมการข้าวเพิ่นก็ช่วยเหลือว่าคนที่ทำเชื้อรายังบ่เป็นก็สอนให้โดยมากเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็สิมีข้าวครับแล้วก็เชื้อรา เอามาหุงซะก่อนครับสุกปั๊บแล้วก็ มาตักใส่ถุงครับอุปกรณ์ของเราก็สิมีถุงพลาสติกมีถุงยาง แล้วก็มีเข็ม แล้วก็มีเชื้อราที่เตรียมไว้แตะเบิ่งว่า บ่ร้อนเกินไปแล้วก็อย่าให้เย็นเกินไปถ้าได้พ่นแล้วครับสิมีความแข็งแรง แล้วก็เบิ่งแล้วก็ คือสิสุขภาพดีขึ้นครับ ข้าวนี่ ก็สิดีกว่าเฮาไปใส่ยา สารเคมีตัวอื่น
หลังจาก ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับคือจะ ใช้ขบวนการเก็บเกี่ยวเราจะใช้ ส่วนใหญ่จะใช้รถนะครับ รถเกี่ยวนวดนะครับเกี่ยวแล้วก็ตากลดความชื้น แล้วก็นำข้าวนะครับมา ผ่านเครื่องคัดนะครับคัดทำความสะอาด ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับมาสุ่ม ตรวจสอบคุณภาพให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานสิ่งเจือปนแล้วก็บรรจุถุงกอง แล้วก็ส่งขายให้ศูนย์ตามขั้นตอนที่เราได้ทำมาทุกปี
การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเพาะปลูก มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ผลผลิตข้าวทางด้านปริมาณและคุณภาพสูงขึ้นทำให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุน รัฐบาลจึงให้ความสำคัญต่อการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ด้วยการส่งเสริมให้ชาวนา ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีมีคุณภาพสูงไปเพาะปลูก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครมีเป้าหมายในการผลิต และกระจายเมล็ดพันธุ์เพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร และนครพนม โดยแยกเป็นการผลิตเมล็ดพันธุ์ฤดูแล้งและฤดูฝน ภายใต้การบริหารงานตามระบบราชการ และระบบการบริหารงานคุณภาพมาตรฐานสากล ด้วยบุคลากรที่มีความรู้ มีเครื่องจักร อุปกรณ์ที่ทันสมัย และการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว ศูนย์จะจัดจำหน่ายให้แก่เกษตรกร ตัวแทนจำหน่าย หน่วยงาน ภาครัฐ เอกชน ในราคาตามประกาศกำหนดราคาจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืชของกรมการข้าว และถ้าหากพี่น้องเกษตรกรรายใดนะคะ สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าว สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง 5 ศูนย์ทั่วประเทศของกรมการข้าวค่ะ ส่วนในช่วงหน้านะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการพัฒนาบริหารจัดการทรัพยากรดินให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนำมาซึ่งรายได้และอาชีพที่มั่นคงของเกษตรกรค่ะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ